ลุ้นพร้อมกันลุ้นเข้ารอบแล้วมาลุ้นคู่ battle กันต่อ
คู่แรกนะครับ อันนี้ไม่ได้เรียงตาม alphabet แต่มาตาม alphabet อัตโนมัตินะครับ กรุงเทพมหานคร battle คู่กับนครสวรรค์
และขอเชิญกรุงเทพมหานครนะครับจะ battle กับนครสวรรค์ครับ เชิญทั้งสองท่านได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับรวมถึงน้องๆที่ผ่านเข้าสู่รอบ Top ยี่สิบของเรานะครับในรอบ Battle Round นี้นะครับหลังจากที่เราได้เลือกคู่ Battle เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ Battle ของเราน้องๆทั้งสองคนจะมีเวลาในการ speech คนละ เก้าสิบ วินาที โดยจะเป็นหัวข้อเดียวกันในแต่ละคู่ ซึ่งระหว่างนี้นะครับท่านแรกที่ทำการ speech นะครับอีกหนึ่งท่านจะต้องสวมหูฟังเพื่อป้องกันการได้ยินคำตอบของอีกหนึ่งท่านนั่นเองครับซึ่งหมายความว่าในตอนนี้ท่านแรกของเรานั่นก็คือกรุงเทพมหานครจะต้องเลือกคำถามในรอบ Battle Speech นี้ครับ ขอเชิญน้องแพรวได้เลยครับ น้องแพรวครับ คำถามของเราหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขยี่สิบเป็นหมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลขเก้าค่ะ
ขอเชิญซองคำถามหมายเลขเก้าครับ น้องแพรวพร้อมนะครับ และสำหรับคำถามหมายเลขเก้า มีอยู่ว่า สุขภาพใจที่แข็งแรงการสร้างระบบสนับสนุนทางจิตวิทยาเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่เผชิญกับภาวะซึมเศร้าและความเครียด อีกครั้งนะครับสำหรับหัวข้อนี้สุขภาพใจที่แข็งแรงการสร้างระบบสนับสนุนทางจิตวิทยาเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่เผชิญกับภาวะซึมเศร้าและความเครียด เก้าสิบ วินาทีเชิญครับ
ค่ะ ในฐานะที่แพรวเองเนี่ยก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ แพรวเชื่อ ว่าความแข็งแรงของทางกายจะไม่สามารถอยู่ยั่งยืนได้ถ้าหากใจของเราไม่แข็งแรง แพรวยินดีและขอสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งให้มีการจัดการหรือมีการทำระบบที่จะช่วยดูแลสุขภาพจิตให้กับผู้หญิงของเรา เพราะปัจจุบันนี้เรามีเรื่องที่จะต้องปะทะต้องพบเจอต้องเผชิญมากมายเหลือเกินค่ะ แพรวเองก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ได้เข้าไปตรวจสอบเช็คสภาพจิตใจของเรามาแล้วแพรวรู้สึกว่ามันมีหลายช่วงเวลาเหลือเกินที่แพรวรู้สึกแอบท้อและแพรวไม่อยากที่จะตื่นขึ้นมาแล้วแพรวรู้สึกไม่มีความสุข ถ้าเกิดว่าแพรวเองเป็นคนหนึ่งที่สามารถเข้าไปมีส่วนช่วยเหลือในโครงการนี้ได้แพรวยินดีอย่างยิ่งเพราะสิ่งนี้ล่ะค่ะจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรา move on และใช้ชีวิตต่อในในชีวิตปัจจุบันได้อย่างมีความสุขและเต็มที่ที่สุดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับกรุงเทพมหานครครับและขอเชิญนครสวรรค์นะครับ ด้านนี้ได้เลยครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอาละครับนครสวรรค์ครับสำหรับหัวข้อในการ speech ของคุณมีอยู่ว่า สุขภาพใจที่แข็งแรง การสร้างระบบสนับสนุนทางจิตวิทยาเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่เผชิญกับภาวะซึมเศร้าและความเครียด อีกครั้งนะครับ สุขภาพใจที่แข็งแรง การสร้างระบบสนับสนุนทางจิตวิทยาเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่เผชิญกับภาวะซึมเศร้าและความเครียด เก้าสิบ วินาทีเชิญครับ
ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าโลกนี้ถ้าเลือกเกิดได้ไม่มีใครอยากให้เกิด และหนูอยากจะบอกว่าหนึ่งคนนั้นคือหนูเองที่เคยประสบปัญหาโรคนี้ อยากจะบอกว่ามันยากมากๆนะคะที่จะก้าวผ่านความรู้สึกแบบนั้นไปได้ มันเป็นสารในสมองเราที่ผิดปกติ และแพรพลอยอยากให้ประเทศไทยของเราได้เปิดกว้างและภาครัฐสนับสนุนในการเปิดใจและยอมรับสำหรับผู้ป่วยจิตเวช อยากให้ทุกคนเข้าใจค่ะ ว่าทุกคนมีความรู้สึกและเขามันยากมากนะคะที่จะต่อสู้ผ่านไปแต่ละวันได้ ถ้าคุณได้อยู่ใกล้เคียงกับผู้คนที่ป่วย หรือว่ามีสภาวะซึมเศร้าหรือสภาวะจิต ขอให้คุณอยู่เคียงข้างเขาก็พอค่ะ อาจจะไม่ต้องพูดอะไรก็ตาม แต่แค่อยู่ข้างๆเขาจนกว่าเขาจะสบายใจ ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านครับนี่คือนครสวรรค์ครับและขอเสียงปรบมือให้กับคู่ battle ของเราคู่แรกด้วยนะครับกรุงเทพมหานครและนครสวรรค์ครับขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับและคู่ต่อมาครับคุณวัฒน์ครับคู่ต่อมาของเราซึ่งได้แก่จังหวัด
จังหวัดสงขลาและจังหวัดราชบุรีครับ
สงขลาและราชบุรีครับเชิญทั้งสองคนได้เลยนะครับเอาละครับสงขลาครับเชิญทางด้านนี้ได้เลยครับคุณจะมีสิทธิ์ในการ speech ก่อนนะครับและทำการเลือกหัวข้อในการ speech ของเราตอนนี้หมายเลขเก้าผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมายเลขอะไรที่คุณจะเลือกครับ
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองครับขอเชิญสองคำถามได้เลยครับพร้อมนะครับและสำหรับหัวข้อของหมายเลขสองนี้มีอยู่ว่าหยุดการล่วงละเมิดทางเพศออนไลน์บทบาทของเทคโนโลยีในการป้องกันและช่วยเหลือผู้หญิงจากภัยคุกคามไซเบอร์อีกครั้งนะครับหยุดการล่วงละเมิดทางเพศออนไลน์บทบาทของเทคโนโลยีในการป้องกันและช่วยเหลือผู้หญิงจากภัยคุกคามไซเบอร์ เก้าสิบ วินาทีเชิญครับ
พรีมเชื่อนะคะว่าการล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงหรือโลกออนไลน์มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยค่ะเพราะเราเป็นมนุษย์เหมือนกันและสิท ธิมนุษยธรรม เราก็มีเท่าเทียมกัน และการที่มีการช่วยกันหยุดละเมิดทางออนไลน์ มันเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนควรที่จะตระหนักถึง เพราะหลายๆ คนอาจจะคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็น โดยที่ไม่ตระหนักว่าคนที่โดนเขาจะรู้สึกยังไง และครีมแค่อยากให้ทุกคนนะคะ คิดว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครในโลกใบนี้ ขอแค่นึกถึงมนุษยธรรมที่พวกเราทุกคนควรมี เพราะโลกนี้ควรที่จะมีคนที่จะตระหนักถึงในเรื่องนี้อย่างมากที่สุด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสงขลาครับ และต่อมาครับขอเชิญราชบุรีครับ พร้อมไหมครับ ครับ ได้ครับผม เอาละครับ และสำหรับนะครับ หัวข้อของคุณในการ speech นะครับ ราชบุรี Stopping online sexual harassment: the role of technology in preventing and protecting women from cyber threats. Once again, stopping online sexual harassment: the role of technology in preventing and protecting women from cyber threats. ninety seconds. Go.
I believe that in today's day and age, social media has introduced a bunch of new dangers that we were once unfamiliar with. And with that comes unfamiliar ways to protect the women that matter most to us. Our mothers, our grandparents who may be scammed by online scammers, our daughters who may be targeted by online predators. It's so important, especially nowadays, to educate the youth, but not only that, to educate the elderly on scams, child predators, and also to educate parents on how to protect their children from these online threats. Because with education comes breaking the cycle of abuse. And when we break the cycle of abuse, we no longer have to worry about Thailand's children and the people that matter most to be in danger. ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอครับ ราชบุรีครับ และนี่คู่ที่สองของเราครับ สงขลาและราชบุรีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ